วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วย นายชูชาติ รักจิต ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ลงพื้นที่เพื่อติดตามแผนพัฒนาบึงบรเพ็ด และการเตรียมความพร้อมในการรับมือภัยแล้งจังหวัดนครสวรรค์ โดยมีนายวรพจน์ เพชรนรชาติ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่สามนายฉัตรชัย ทองปอน ผู้อำนวยการโครงการชลประทานนครสวรรค์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่ในครั้งนี้ ในการนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้ให้แนวทางกรมชลประทาน พิจารณาวางแผนพัฒนาบึงบรเพ็ดเพิ่มเติม โดยการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่น เพิ่มพื้นที่ในการขุดลอกบึงบรเพ็ดให้มากขึ้นเพื่อเก็บกักน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งได้อย่างเต็มศักยภาพ เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่พี่น้องเกษตรกรและประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ให้มากที่สุด รวมทั้งเป็นพื้นที่หน่วงน้ำในแม่น้ำสายหลักในช่วงฤดูน้ำหลาก เพื่อลดปริมาณน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างได้อีกทางหนึ่งด้วย โดยกรมชลประทานจะเร่งดำเนินการตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อย่างเร่งด่วนต่อไป